It's time for final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Are you ready?
It's showtime.
นันทวันภาพยนตร์คือผู้สร้างตำนานที่ยาวนานมากว่า 40 ปี ก้าวขึ้นมาจากผู้นำระบบฟิล์มและวันนี้นันทวันภาพยนตร์ยังคงก้าวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องสู่การเป็นผู้นำด้วยการฉายในระบบดิจิตอลนันทวันภาพยนตร์หนังใหม่หนังใหญ่ชนโลกนันทวันภาพยนตร์ชับจอขวางโลกคลื่นเสียงกระหึ่มที่สุด พิสูจน์ความฮอตแม้แต่รถบรรทุกอุปกรณ์ของนันทวันภาพยนตร์ผ่านไปที่ไหน FC ก็ยังมีการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกทุกครั้ง นันทวันภาพยนตร์เท่านั้นที่มีดีเจซาบะเอาใจขาแดนซ์เขย่าโลกก่อนฉาย
Serving the body of Christ.
การเลียนแบบอาจจะทำได้แต่ที่ลอกเลียนไม่ได้คือสุดยอดคุณภาพของการบริการ และที่เลียนแบบไม่ได้เลยก็คือดีเจซาบะของแท้มีหนึ่งเดียวเท่านั้น
Break the house. Okay.
นันทวันภาพยนตร์โทร 081 593 5559 และ 044 511 492 บันเทิงสุดคู่ดีเจซาบะสถานโลกันนันทวันภาพยนตร์
ขอให้พี่น้องบ้านเฮาร่วมแรงร่วมใจฝ่าฟันผ่านพ้นอุปสรรคเกี่ยวกับยาเสพติดของเฮานี่ไปนำกัน
อ้ายครับเพิ่นเอิ้นครับ
คุณตำรวจช่วยไงคะ
ซอยบ่ได้ดอก คันข่อยออกไปซอยข่อยก็ต้องได้มาต่อแถวใหม่แล้ว กว่าข่อยสิได้มาฮอดคิวนี่เจ้าว่ามันง่ายติ
เดี๋ยวข่อยไปเอง ตำรวจบ้านเฮาสมัยนี้
ผลงานใหม่ไหลล่าสุดนะครับจากมังกรฟิล์ม
ว่าแม่งโรงเรียนยังมีเอกชน โรงพยาบาลแม่งก็ยังมีเอกชน
เมื่อตำรวจ
คือหยังโลก
เป็นที่พึ่งให้ประชาชนไม่ได้
ตำรวจเอกชนแบบนี้แม่นถ้าตำรวจมันเป็นตาแสก เขาก็เป็นตำรวจเองเลยละหมอเอาสิบ่
จึงเกิดหน่วยงานนี้ขึ้นมา
จับแบบนี้อีกบ่ได้
รู้ว่าเขากำลังเป็น
คำว่าตำรวจแต่ง
นี้ขึ้นมาครับเฮีย ชื่อว่า สำนักงานตำรวจแต่งครับ
เอาไปเลย200,000เฮียให้เฮียก็ไม่รู้นะว่าตำรวจแต่งของโจนี่เป็นไงแต่เฮียก็อยากจะให้มัน
ขอบครับเฮีย
เงินตั้ง200,000เฮียไม่เสียดายบ้างเหรอครับ
ท่านผู้ชมด้านข้างขยับเข้ามาตรงกลางนะครับ
เพราะผม
ชมด้านข้างมันจะมีเงาสลัวแสงไฟจากพ่อค้าแม่ค้า
ผมทำเงิน
เป็นเงาขาวๆนะครับทำให้ไม่สบายตา
นี่เขาคือตำรวจแต่งเว้ย
เพื่อการรับชมที่ดีที่สุดนะครับ
ตำรวจแต่ง
ในการความคมชัด ในด้านเสียงในด้านภาพ
นี่ครับ
นั่งตรงกลางเข้าไว้นะครับ
เราจะมีพนักงานปราบปรามแล้วเราก็จะมีพนักงานสืบสวนมีเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งตำรวจแต่งได้ตลอด24 ชั่วโมงเลยนะครับ มันได้เวลาของพวก
ในช่วงภาพยนตร์เรื่องนะครับเราจะใช้เสียงให้เบาที่สุดเท่าที่จะทำได้
ไม่มี
เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนพระคุณเจ้าจำวัด แล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้พักผ่อนนะครับ
ไอ้อย่างก็มีแต่งานงานงานซอยผู้นั้นซอยผู้นี้อยู่มึงคิดว่ากูภูมิใจกับมึงตายมาโจ๋ ถ้าเอาไปซื้อยาบ้านะกูไม่ให้
30 บาทก็ได้เม็ดเดียวพอ ข่อยสิบ่ยอมให้ปัญหายาบ้ามันมาทำลายสังคมอีกต่อไป ข่อยสิไปไล่จับมันมาให้เบิด กรุณาวางมีดลงมอบโตแต่โดยดีเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่งได้ออกตรงนี้ไปเบิดแล้ว นี่คือคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ง นี่อะไรเอ่ยสีแดงแดง นี่มันอะไรนะ
น้ำเน่น้ำเน่น้ำเน่